สวัสดีค่ะทุกคน Onsezwie มาแล้ว เราอยู่กันในเกม Code Geass Lost Stories นะคะเพื่อนๆ ในที่สุด patch ที่ทุกคนรอคอยนะคะ ตัวที่มีความโหดมากๆเนี่ย ก็ได้เข้ามาแล้วนะคะ กับ patch นี้เลย Pure Blood Party นะคะเพื่อนๆ มาดูกิจกรรมช่วงนี้กันก่อนนะคะว่ามีอะไรกันบ้าง login เข้ามาแล้วนะคะ เราจะได้เจ้านี่เลย ตะเกียงฟักทองที่มีปีกค้างคาวเล็กๆ น่ารักนี่นะคะเพื่อนๆ วันละ ยี่สิบ ชิ้นเลย โอ้ background สวยมากเลยอะ <laughs> อันนี้ก็ยังเป็น challenge ของกิจกรรมเก่านะคะเพื่อนๆ
いつも来てくれてありがとう。明日もまた会えるかな。
ได้พิซซ่า แล้วก็มีรางวัล login โบนัสด้วยอุ๊ย
毎日励んでいるようだな。
วันนี้เราได้
中佐も褒め。
พิซซ่าใหญ่ด้วยนะคะ เย้ กิจกรรมใหม่เข้ามาแล้วเพื่อนๆ มีตัวละครใหม่หลากหลายตัวเลยสำหรับกิจกรรมนี้นะคะ จะเริ่มตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเจ็ด ธันวาคม สองพันยี่สิบสาม จนถึงวันที่ เก้า มกราคม สองพันยี่สิบสี่ นะคะ ข้ามปีกันเลยสำหรับกิจกรรมนี้นะคะ เป็นกิจกรรมปีใหม่ที่มีกลิ่นอายของฮาโลวีน ตัวที่เข้ามาใหม่นะคะ เพื่อนๆก็จะมีลูลูสี่ดาวนะคะ เวอร์ชันนี้เลยค้างคาว เป็นใครที่เป็นตัวที่ใครๆหลายคนกำลังรอคอยนะคะ เดี๋ยวเราจะหาตัวนี้ด้วยนะ แล้วก็มีเวเลต้านูนะคะ นี่เลย เท่ๆ เป็นแม่มดเท่ๆ แล้วก็อีกคนนึงก็คือคุณคิเวลสามดาวนะคะ เฮ้เฮ้เฮ้ปะ เราไปดูตู้สุ่มกันเลยดีกว่า เพราะว่าวันนี้เราจะมาสุ่มกันแบบเน้นๆเลยนะคะเพื่อนๆแหมโฆษณามาเลย
プレゼントボックスに何か届いてるぜ。なあ、開けてみてもいいか？
<laughs> ตัวรายเดือน <laughs> โฆษณาขึ้นมาเชียว แหม เราเพิ่งยกเลิกไปเมื่อวันก่อน เมื่อสองสามวันก่อนนะคะ เพื่อนๆก็มีแพ็คมายั่วๆให้เราอีกแล้ว เพราะว่าเรารอตู้นี้นี่แหละนะ มากดรับของรางวัลกันก่อนนะคะ
依頼達成おめでとう。
แล้วก็เข้าไปดูกัน
それじゃあ一緒に報告に行くか。
มาแล้ว ตู้นี้นะคะก็จะมีลูลุตเวอร์ชันค้างคาวนี่เลย เรามาดูรายละเอียดของเขาสักนิดนึงนะคะเพื่อนๆ สำหรับลูลุตเนี่ยจะเป็นตัวยิงไกลนะคะเพื่อนๆ Executioner นะคะ นี่เลย Attack Long Range Attack นี่แรงมากๆนะเพื่อนๆ ดูสิ เก้าร้อยเจ็ดสิบสามจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะคะ อันนี้คือจะเป็นตัวขั้นสุดแล้วใช่ไหมโอ้โหแรงมากๆเลยนะคะ และที่สำคัญยังมี skill ด้วยนะ นี่เลย เพิ่มพลังโจมตีนะคะเพื่อนๆ นี่ รู้สึกว่าจะเป็น Double Attack Trigger เลยนะ อุ้ย <laughs> ยี่สิบ วินาทีนะคะเพื่อนๆ แล้วก็ stealth เพื่อนในทีมทั้งหมด สี่ ตัวนะคะเพื่อนๆ โอ้โห <laughs> เจ๋งอ่ะ คือ สมกับที่หลายๆคนรอคอยนะคะเพื่อนๆ และอีก skill หนึ่งนี่ก็คือ Relocation เนี่ยก็จะเร็วขึ้นนะคะอ๋อเจ๋งสุดๆไปเลยนะสำหรับตัวนี้ และตู้นี้ยังมีใครเข้ามาอีก เดี๋ยวแอบดูสักนิดนึง นี่นี่นี่เดี๋ยวดูตรงนี้เลยพอดีเลยนี่ไง เวเลต้าสีดาว เวเลต้าสีดาวก็เป็นตัวยิงไกลเหมือนกันนะคะเพื่อนๆรู้สึกว่า <laughs> นี่ เอ ที เค Long Range Attack เนี่ยจะแรงกว่าตัวเมื่อกี้อีกนะ คือถ้าพูดถึงตัวลูรุตค้างคาวนะคะ ก็จะเป็นตัวสารพัดประโยชน์ แต่สำหรับเวเลต้าเวอร์ชันฮาโลวีนตัวนี้เนี่ย ก็จะเป็นตัวที่ ยิงไกลแรงเหมือนเคยนะคะเพื่อนๆ แล้วก็ยังจะสามารถ เพิ่ม เพิ่มเลือดได้ด้วยเหรอ เอ้ย เวเลต้าก็เจ๋งนี่นะ โอ้โห แล้วก็ยังมี skill ที่เพิ่มโจมตีเหมือนกันนะคะเพื่อนๆ นี่เลย นะ ก็ ตีแรงอยู่แล้วก็ยิ่งตีแรงไปกันใหญ่ พูดตีไม่ได้สิ ตัวนี้ต้องบอกว่ายิง เพราะว่าเขาเป็นตัวที่แบบว่ายิงระยะไกลนะคะ อุ้ย สองตัวนี้มันต้องได้แล้วไหม โอเค เดี๋ยวเรารอตัวต่อไปนะคะเพื่อนๆ รอให้แวบ จะไปดูอีกตัวหนึ่งที่เป็นตัวสามดาว นี่ไง คุณคีเวล สามดาว สำหรับเวอร์ชันนี้นะคะเพื่อนๆ เป็นตัวแท้ง อืม โอ้ เป็นตัวแท้งที่โจมตีระยะใกล้ระยะสั้นนะคะ ก็ได้ตั้ง สามร้อยเปอร์เซ็นต์ นะ ก็ถือว่าเป็นตัวแท้งที่ค่อนข้างจะแบบว่าทำ damage ได้พอสมควรเลยนะคะ และตัวนี้เนี่ยก็ยังมี skill ที่สามารถฟื้นฟูเลือด heal ได้ด้วยนะคะ นี่ เป็น heal ตัวเองเนาะ อ่า แล้วก็เพิ่มเลือดแบบเลือดเด้งได้ด้วย heal ได้ด้วย เลือดเด้งได้ด้วย เป็นตัวแท้งที่ดีอีกตัวหนึ่ง แหม ตัวนี้คือตู้สุดๆ เป็นตู้ขวัญใจคนเล่นจริงๆนะคะ ในที่สุดก็เข้ามาแล้วเพื่อนๆ เรามีเพชรอยู่ แปดหมื่นเจ็ดพัน <laughs> สะสมมาเพื่อการนี้แหละ ตู้นี้แหละ เราก็จะสุ่มกันไปเรื่อยๆนะคะเพื่อนๆ จนกว่าจะได้ลูลุสสี่ดาวก็แล้วกัน คือยังไงตัวเนี้ยก็เป็นตัวที่ต้องมีนะ แล้วสำหรับตัวอื่นนะคะเพื่อนๆ นะ อย่างน้อยก็ให้ได้อีกแบบอย่างละตัวก็จะสุดยอดมากๆนะคะเพื่อนๆ การันตีตู้นี้อยู่ที่ สองร้อย ตัวละครนะคะ คือถ้าเราสุ่มไปจนครบ สองร้อย ตัวละครแล้ว เราสามารถ redeem ได้นะคะ เลือกได้เลยว่าจะเอาลูลุส เวเลต้า หรือว่าคีเวลก็ได้นะคะ เพื่อนๆ พร้อมกันแล้วหรือยัง เราจะสุ่มแล้ว เอาแล้วนะ ขอให้โชคดี มาเลย ลูลุส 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 วุบ ขาว ขาว เดี๋ยว
条件は全てクリアされた。
และอันที่เป็นสีทองน่ะ ไม่ได้มีให้เราลุ้นว่าจะแตกออกมาเป็นตัวที่อยากได้เลยนะ ไม่ใช่ตัวหน้าตู้เลยเพื่อนๆ โอ้โห รีวาสนะคะ แล้วก็ โอ้โห คุณสุโกะ ตัวนี้สีดำมาเชียวนะ สีดำนี่เราข้ามไปเลยก็แล้วกันเพื่อนๆ สีขาว อ้าว มิลลี่ มิลลี่ตัวนี้เราครบแล้ว เก้าเก้า แล้ว และตัวแท้งสีเงิน สีขาวอีกตัวหนึ่งก็คือ คุณโอกินะ เดี๋ยวเอาไปอัพให้ครบ เก้าเก้า และต่อไปสีดำนะคะ คุณโทรุดาวเดียว สีดำอีกแล้ว ทำไมล่ะ นี่นา ไม่เอานี่นา นี่นาไม่ต้องมาแล้วนะรอบหน้าน่ะ คุณแว่นนี่อีกนะ มาตัวสุดท้าย ไม่แตกเกลียสักนิดนะ
わかってる。
โอ้
アッシュフォード家を立て直したいって話よ。
มิลลี่สามดาว ตัวนี้เป็นตัวละครจากแพทก่อนหน้านี้เพื่อนๆ โอ้โห โชคดี มาได้ในกิจกรรมนี้นะคะ <laughs>
どう？
นี่เลยมิลลี่แอชฟอร์ด
少しはお嬢様っぽく見える？
โอ้ย สวยน่ารัก
実は今からお見合いなのよ、私。
ใส่ชุดมาเป็นแบบ lady แบบ
だからこんな
สวยมาก แต่สำหรับเรานี่ เรารอรูรุดค้างคาวอยู่ รอบหน้ามันต้องได้แล้วแหละ ช่วยส่งพลังให้เราด้วย ฮึบ ฮึบ อันนี้รอบที่สองใช่ไหม มา ขอสีรุ่งรุ่ง ตัวหมากรุกนี่ขอเป็นตัวควีน ตริง สีทอง โอ้ได้สีทองเพียบเลยอ่ะ
これでチェック。
<laughs> โอ้ no แตกมาเป็นทองอีกตัวนะคะอู้
若者が思い悩んでいる時は支える。
ได้ตัวใหม่
それが大人の役割ってものさ。
ตัวใหม่จากแพทไนท์เพื่อนๆ สำหรับตัวนี้นี่เลย โนเนเต้ สามดาวนะคะ ได้หุ่นด้วย เออ ที่สำคัญเลย สุดยอดต้องได้หุ่นนี่ล่ะ แลนสล็อตคลับ น่ะ เป็นตัวแทงที่ดีอีกตัวหนึ่งใช่ไหม
私はナイト・オブ・ナインのノネット・エニアグラム。
อุ้ ย มีคนมาเชียร์
ナイト・オブ・ラウンズの一人さ。
มีคนมาเชียร์แล้วดีใจดีใจ
そんなかしこまらなくてもいい。
รอลุ้นตัวสีทองตัวอื่นๆเลย เพราะว่าอาจจะได้ตัวที่มันเป็นแพทไนท์อ่ะ ที่เราไม่ได้เก็บนะคะเพื่อนๆ โอเค นี่สีทองมาอีกแล้ว
よかった。
โอ้
またみんなで集まれて。
เป็นซูสคุตัวแทงนะคะสามดาว
ほんとよかった。
เอ้ย ตัวนี้เรายังไม่เก้าเก้า เอ๊ะ หรือเก้าเก้าไปแล้วจำไม่ได้ มา ตัวนี้สีดำนะคะ คุณโอกิ ดาวเดียวจำได้ ตัวนี้ล่ะ
よかった。
โอ้โหย
またみんなで集まれて。
ซูสคุสามดาวมาอีกแล
ほんとよかった。
้ว ต่อไป สีเงินอะสีขาวอะ นากิสะ คุณนากิสะสองดาว ต่อไป โอ้ พี่พยาบาล ไซโยโกะสองดาวนะคะ แว็บ อ่า หนูแว่น นี่นะ เขาบอกแล้วไงตัวเองไม่ต้องมา <laughs> ตริง แหม คุณกิลเบิร์ตสามดาวนะคะปะต่อกันเลยก็แล้วกัน อ่ะ แถมหุ่นมาด้วยหนึ่งตัว เป็นกรอสเซตเตอร์ของคุณกิลฟอร์ดนะคะ รอบนี้เป็นสีดำ ดาวเดียวคุณเบิร์ตเล่ มีอีกเป้า หมดแล้วสำหรับรอบนี้ เห็นไหมดวงเราดีขึ้น ได้ตัวละครที่ยังไม่เคยได้ แล้วก็ได้หุ่นใหม่ด้วยนะคะ งั้นรอบนี้แหละ <laughs> ซูซาคุ ไม่ใช่ซูซาคุสิ <laughs> คุณลูลุสค้างคาว มันต้องมาแล้ว ขอให้ได้ทีเธอ เอ้า ฮึบ มา โชคดี รุ้ง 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 ควีน รุ้ง ควีน รุ้ง ควีน เฮ้ยโหลดนาน อาจจะใช่ก็ได้มาแล้วสีม่วงเอ้ย เดี๋ยว ไม่ลุงม้าล่ะ
すでにチェックメイトだ。
เอ้ย รุ้งม้าคืออะไร <laughs> เอ้ย ไม่ใช่ ที่เราอยากได้ไม่ใช่รุ้งม้า <laughs> รอบนี้นะคะได้คุณเชอรี่ สองดาว นี่ไง รุ้งม้าคือใคร
ああ、私を止めてみせろ。
อ๋อ พี่ส้ม ไม่ใช่พี่ส้ม <laughs> ขอโทษเมื่อกี้เราเห็นสีเขียวเราก็คิดว่าพี่ส้ม <laughs> เป็นคุณจีโน่นะคะ ตัวละครสี่ดาวที่เป็นตัว rate up ของตู้ไนท์ แต่ว่าเราก็ได้มาอีกตัวหนึ่งแล้ว รู้สึกว่าเมื่อคลิปก่อนของก่อนหน้านี้ <laughs> เราได้คุณจีโน่จากตั๋วฟรีมาด้วย โอ้ยสุดยอดคุณจีโน่จะได้อัพเวลนะคะ เอ๊ะสิบห้าชิ้นได้เวลหนึ่งปะ ได้ขั้นหนึ่ง เออ ได้ได้อยู่ ได้อยู่ โอเค มาพร้อมกับหุ่นที่สุดเจ๋ง เจ๋งสุดๆ หุ่นตัวนี้เพื่อนๆ คือตอนแรกก็คิดว่า เอ้ย มันธรรมดาหรือเปล่า ไม่นะ เอามาเป็นหุ่นแทงได้เลยสบายๆนะคะ
私を愚弄する者は
และ
悪夢にうなされるがいい。
เอ้า ได้แล้ว สำหรับตัวกิจกรรมใหม่นะคะ เพื่อนๆ คุณคีเวล สามดาว ตัวนี้เป็นตัวแท้งที่รู้สึกว่าเลือดเด้งเจ๋งมากอีกตัวหนึ่งนะคะ ตัวแท้งที่ดีเลยล่ะนะ ถ้าใครกำลังหาตัวแท้งนะ
この衣装を選んだ理由だと、
อ่าโชคดี โชคดีเริ่มโชคดีขึ้นมาแล้วแต่นี่เราสุ่มกันไป
そんなもの聞いてどうする。そんなことより警護プランの確認をせねば。
สามรอบแล้วใช่ไหม โอ้ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว รอบหน้าต้องได้แหละ เชื่อสิ นะคะ คุณเซนบะสองดาว และต่อไป ปริ้งไหม เปรี้ย
行くか、
เอ้ย ใครอะ โอ้ลุง
修羅の道を。
ตัวใหม่ ลุงคนนี้เจ๋งนะคะเพื่อนๆ ชื่อลุงอะไรนะ ลุงไทโซ เขาเขาชื่ออะไรนะ คิริฮาระ อ่า ไทโซคิริฮาระนะคะ เจ๋งมากเลยสำหรับตัวนี้ เดี๋ยว เดี๋ยวค่อยจัดได้จัดทีมใหม่ปั้นตัวปั้นทีมยกกันยกเครื่องกันเลยล่ะทีเนี้ยเพื่อนๆ โอ้ได้ตัวใหม่มาหลายตัวเลยนะคะ
お主がゼロの名代か。
โอ้โห ลุงนี่แบบดูเข้มดูน่ากลัวมากเลยอะ
では改めて名乗るとしよう。
ตัวนี้จำไม่ได้ว่าทำอะไรแต่เดี๋ยวค่อยไปดูกันอีกที
わしは桐原泰造、悪名高
ตริ้งไหม ยังเป็นสีดำอยู่ อันนี้ดาวเดียวคุณเคนโตะต่อไป สีขาว โอ้ปริงขึ้นสีทองอยู่
私はあなたを取り
เฮ้ยตัวใหม่เปล่า เป็นตัวใหม่สำหรับเราคนอื่นอาจจะเคยได้แล้วนะคะ เพื่อนๆเป็นคุณไดฮาร์ดสามดาว อันนี้เป็นเวอร์ชั่น เวอร์ชั่นที่รู้สึก patch สองป่ะ ที่เป็นที่มีอะไรอะลูลุสตาสองสีอะนะ อาจจะใช่ อันนี้จำไม่ค่อยได้ เพราะเขาออกมานานอ่ะใช่ใช่ใช่
これで私も正式に
ดูจาก background ข้างหลังนี่น่าจะใช่เพื่อนๆ
ゼロの部下というわけ。さあ、
โอเค
共に見届けようじゃないか。
ไปต่อ รอบหน้าต้องเป็นทีของเรา
奇跡の始まりを。
เอายังไม่หมดเหรอ <laughs> เราคิดว่าหมดแล้ว <laughs> คุณสุโกะ เดี๋ยวทำไมมันเยอะจังรอบนี้ <laughs> คาคุยะสองดาวก็มานะคะ เอ้ยทำไมรอบนี้เรารู้สึกว่าตัวละครมันเยอะมากเลย เราได้ตัวใหม่มาตั้งหลายตัวไง คุณเคนโตะก็มานะคะ เอ้ยดีใจเห็นไหมเพื่อนๆ ได้ตัวใหม่มาเพียบเลยนะคะ ก็ผ่านไป สามสิบ ตัวละครแล้วนะ รอบต่อไปเราคิดว่า ลูลุตคังคาวต้องมาอยู่ในทีมเราแล้วล่ะ เอ้า ลุย ฮึบ ลูลุต มา รุ้ง ควีน ควีน รุ้ง จง มา วึบ โอ้ย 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 เอ้ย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 ได้อยู่ได้อยู่
すでにチェックメイトだ。
รอบนี้ต้องได้ รอบนี้ต้องได้ ได้แน่ ได้ชัวร์ โอ้ย ออกมาเป็นตัวสุดท้ายเลยอะคุณสุโกะสองดาวนะคะ และสีทองนี่คือใคร
私を愚弄する者は
เออตัวนี้ซ้ำด้วยคุณคีเวลสามดาว
悪夢にうなされるがいい。
ตัวแท้งที่ดีอีกตัวหนึ่งเลย อุ้ยเพื่อนๆ เราอยากได้ตัวแท้งเจ๋งๆแบบนี้มานานแล้วล่ะ <laughs> แล้วก็ได้หุ่นของใครนะ ของจีโน่นะ เอามาใช้ด้วยนะหุยสุดยอด และต่อมานะคะเพื่อนๆได้คุณคีเวลสองดาวมาอีก และสีทองนี่ใครเอ่ย
美しも奇跡か。
อ่า คุณโทโด
君も私に
สามดาวตัวนี้เราก็ใช้อยู่นะ
奇跡を望むのか。
เป็นตัวแท้งเอาละตัวต่อไป เอาได้หุ่นก่อนเดี๋ยวเดี๋ยว ได้หุ่นบูไรมาด้วยนะคะ รอบนี้ล่ะ ใครเอ่ย นานาลี่สองดาวนะคะ หลับมาเลย เดี๋ยวกินกาแฟแล้วหลับ <laughs> ต่อไป ลอยปะสองดาวตัวนี้ และตัวนี้ก็คือ แหมไม่ตริงให้ดีใจเลยโอ้
正義はすべてのものに対し
โมนิก้าสามดาว
平等であるべきです。
โอ้ยได้อัพขั้นโมนิก้าอีกแล้ว เย้ ได้หุ่นตั๊กแตนมาด้วย ยูฮู โอ้ยเพื่อนๆดีใจสุดๆเลย รอบนี้ล่ะ สีดำมาเลยนะคะ อย่างมืดมนเลยคุณเบิร์ตเล่ดาวเดียวและต่อไป สีขาว นานาลี่มาอีกแล้ว ลุงมาแล้วจ้า
いたずらかお菓子か、
อาฮา
好きな方を選べ。
ลูลุดนะคะสีดาวลูลุดค้างคาวที่ทุกคนอยากได้กัน ในที่สุดก็มาอยู่ในครอบครองของเราแล้ว เราเพิ่งสุ่มไปแค่สี่สิบเองใช่ป่ะ เราโอ้เรานึกว่าเราเกินนะเนี่ย เอาต่อดีไหม เดี๋ยวขออีกรอบหนึ่งก็แล้วกันเพื่อนๆจริงๆตอนแรกเราคิดว่าเราได้ลูลุดแล้วเนี่ยเราจะพอแล้วเราค่อยเอาล็อกเก็ตนะคะมาอัพขั้นของลูลุดคือล็อกเก็ตเท่าที่สะสมมานั่นแหละแล้วก็นะขออีกรอบหนึ่งจะได้แบบว่าห้าสิบมาไหม เวเลต้า โอ้เดี๋ยวทำไมรอบนี้มันมืดมน โอ้โหไม่มีควีนออกเลยค่ะ
条件は全てクリアされた。
ตริงเลย แหมปิดท้ายแบบ ไม่ดีใจเลยเพื่อนๆ แหมเวเลต้าไม่ออกนะคะน่าเสียดายสุดๆเลยเพื่อนๆแต่ก็ได้พวกตัวละคร เหล่านี้นะคะพวกล็อกเก็ตเนี่ยเดี๋ยวเราเอาไปย่อยแลกแล้วก็ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะเดี๋ยวเอาไปซื้อไอตัวล็อกเก็ตลุงอีกทีนึงนะ ได้มาลุลุดนะคะเพื่อนๆอุ้ยสุ่มแค่สี่สิบเองใช่ป่ะได้ละอุ้ยได้ง่าย ใครกำลังเล่นใหม่นะคะหรือว่าใครที่ดองเพชรเอาไว้สำหรับงานนี้นะก็มาสุ่มกันได้เลยนะคะสำหรับตู้เพียวบัตรปาร์ตี้ สำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนแล้วนะคะอุ้ยดีใจดีใจได้ตัวใหม่มาอีกเพียบเลยเดี๋ยวเราต้องไปอัปเกรดทีมนะแล้วเดี๋ยวไปลุยกันต่อดีกว่าเพราะว่า กิจกรรมนี้นะคะเขามีไอ้นี้ด้วยนะ ด่านลุยนี่เลย
依頼達成おめでとう。
มี quest เนื้อเรื่อง ของกิจกรรมด้วยนะคะนี่เพียวบัตร ปาร์ตี้ อ่าซึ่งเราจะได้ตัวละครใหม่เข้ามานะคะก็คือพี่ส้ม นะ ก็ถ้าเล่นกิจกรรมนี้นะคะก็สามารถเอาชิ้นส่วนเนี่ยไปซื้อ พี่ส้มได้ไม่แน่ใจว่าใน quest มีหรือเปล่าเดี๋ยว
キューエルら一部の騎士たち
ในคลิปหน้าเราจะมาอัปเดตกันอีกทีหนึ่ง
未だ私を排除したがっているか。
นะสำหรับกิจกรรมนี้นะคะว่ามันอะไรยังไงเป็นยังไงบ้างนะคะสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วถ้าชอบคลิปของเรานะคะช่วยกดไลค์เป็นกำลังใจแล้วก็อย่าลืมติดตามคลิปต่อไปของเราด้วยนะคะ
任務に思うところはある。しかし、警護につくからには、
สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้วค่ะบ๊ายบาย
ご発案されたユーフェミア様のためにも。